พี่น้องชาวราศีพิจิกครับ ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จะมีความสมบูรณ์ จะมีอนาคตที่สดใส จะมีความสำเร็จ มีความรุ่งเรืองสมหวัง การงานการเงินดีเยี่ยมนะครับ แต่จะมีปัญหาในเรื่องของความรักนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาวราศีพิจิกในเดือน มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีพิจิกครับ คลิปนี้ เป็นการพยากรณ์ดวงชาวราศีพิจิกในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราจะมาวิเคราะห์ เส้นทางดวงทั้งการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางของการแก้ไข บอกเล่าสู่กันฟังสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของการพยากรณ์นะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เพราะว่านี่คือการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะนะครับ โอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับก็ขอให้เลือกเอาสิ่งที่ดี สิ่งที่เหมาะไปเป็นแนวทางของชีวิตหรือไม่อะไรที่เป็นข้อคิด ข้อเตือนใจ ข้อที่ควรระวัง ก็ควรที่จะนำไปปรับใช้เช่นเดียวกันจะได้เตือนตัวเองไม่ประมาทในจุดนั้นๆนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่า ชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีพิจิกก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงชาวราศีพิจิกในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงาน หน้าที่การงานการดำเนินชีวิตเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นหกไม้เท้า หกไม้เท้าคือโอกาสในการที่จะได้เริ่มต้นงานที่รอคอย การสมัครงานไว้การสอบเพื่อที่จะเข้าทำงานบรรจุทำงานหรือไม่ก็เพื่อที่จะเรียนต่อ พี่น้องชาวราศีพิจิกมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานเริ่มต้นใหม่ได้ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามนะครับคือมีโอกาส ในการที่จะได้เริ่มต้นใหม่ หรือไม่ก็มีแนวโน้มที่จะได้สานต่องานที่ดีอยู่แล้วให้เติบโตต่อไปมั่นคงขึ้น แม้ว่าจะมาช้า แต่ก็มีโอกาสที่ดีขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับในเรื่องของการงานคือ Temperance Temperance คือการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มดีขึ้น สำหรับคนที่รอคอยโอกาสก็จะเริ่มมีสิ่งใหม่ๆเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่น่าพอใจ โดยเฉพาะเรื่องของการงานนะครับการงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงเหมือนสายน้ำที่พัดผ่านเอาสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอุปสรรคออกไปจากชีวิตเริ่มต้นใหม่มีความสดใสมีความสมหวังบรรยากาศดีๆของการงานก็จะได้เริ่มต้นได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการงานนะครับเป็นเส้นทางของการเงินที่มาเชื่อมโยงถึงเรื่องการงานนะครับคือหนึ่งเหรียญ โอกาสที่ การงานที่ทำจะส่งให้มีรายรับมีรายได้เกิดความมั่นคงเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินก็เริ่มเป็นจริงเป็นจังเข้ามานะครับคือเริ่มมีผลประกอบการที่ดีขึ้นมีกำไรมีเงินหมุนเวียนเข้ามาในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองคือเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ เก้าเหรียญนะครับเก้าเหรียญคือการเงินที่จะเข้ามามีบทบาทในวงจรชีวิตของท่านสุภาพสตรี ชาวราศีพิจิกนะครับท่านจะมีโอกาสดีเชื่อมั่นในตัวเองสร้างงานสร้างอาชีพและมีรายได้ของตัวเองพึ่งพาตัวเองได้ มั่นคงขึ้นมากกว่าเดิมนะครับมีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับรายรับมีกำไรมีผลประกอบการมีการเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดนะครับเรื่องของความรักอาจจะยังไม่เป็นที่น่าพอใจหรือไม่บางคนก็สมัครใจที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะครับอันนี้คือสิ่งที่ เป็นเรื่องของสุภาพสตรีนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินเป็น แปดเหรียญนะครับแปดเหรียญคือรายรับการเงินนะครับที่เพิ่มเติมมาจาก เงินประจำ หลายๆคนก็จะมีอาชีพเสริมมีอาชีพอิสระรับจ็อบงานฟรีแลนซ์งานที่ใช้ทักษะเฉพาะบุคคลส่วนตัวทำให้การเงินของท่าน เพิ่มขึ้นนะครับมีรายรับเพิ่มขึ้นจากเงินที่เคยรับประจำนะครับนี่ก็เป็นที่มาของ โอกาสการเงินที่จะดีขึ้นนะครับมีรายรับเพิ่มขึ้นหลายทางนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นห้าถ้วยนะครับเป็นเรื่องที่ เชื่อมโยงไปถึง ความพอใจไม่พอใจเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับอาจจะมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องสิ่งที่คาดหวังจากคนรักความรักในเรื่องของเงินเงินทองทอง ไม่สมหวังนะครับไม่สมหวังในช่วงเดือนมีนาคมนะครับหรือไม่ท่านจะได้รับก็ไม่เต็มที่ไม่เหมือนกับที่เราต้องการนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่ สามคือเรื่องของความรักนะครับเส้นทางความรักสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับคือ Tower นะครับพี่น้องชาวราศีพิจิกครับ Tower คือ การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วขึ้น เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ไม่ดี เกี่ยวกับความรักนะครับ ล้มเหลวพังไม่เป็นท่าสิ่งที่คาดหวังไม่ใช่อย่างที่ต้องการนะครับบางคนก็จะมีเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันค่อนข้างที่จะรุนแรงเป็นพิเศษนะครับเหตุการณ์ต่างๆก็จะบานปลายขยายออกไปมากยิ่งขาดสติก็ยิ่งร้อนร้อนแล้วก็สถานการณ์มันก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีพิจิก ที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องของครอบครัวความรักนะครับต้องระมัดระวังนะครับใจเย็นๆหนักแน่นใช้สติให้มากนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองในเรื่องของความรักคือแฮงแมนนะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับพลิกผันอย่างรวดเร็วเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของความรักอย่างที่เราไม่คาดคิดนะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางทั้ง Tower ทั้ง Hanged Man มาอยู่ในเรื่องของความรักครอบครัวค่อนข้างจะมีปัญหานะครับพี่น้องที่เกิดในราศีพิจิกครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักนะครับ มีหก ไม้เท้านะครับขออภัยมีหก ถ้วยนะครับหกถ้วยคือ โอกาสดีมีส่วนสำคัญในการที่จะ กลับมาเข้าใจกันบ้าง นะครับกลับมาเข้าใจกันบ้างแต่นั่นหมายความว่าเหตุการณ์อาจจะเกิดก่อนหน้านี้นานๆนะครับบางคนรอคอยคนรักนานๆมีโอกาสที่จะได้พบเจอกันคุยกันและก็มีแนวโน้มที่จะกลับมาเข้าใจกันได้บางทีก็หายหน้ากันไปนานแสนนานหลายปีมีโอกาสที่จะกลับมาได้ในช่วงนี้นะครับนั่นคือคนรักที่ไม่ได้เจอกันนานๆเหมือนกับว่าเหตุการณ์ต่างๆมันผ่านพ้นไปนานแล้วกลับมาได้กลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะครับอันนี้คือเรื่องของครอบครัวและความรักนะครับแม้ว่าจะเจอปัญหาแต่ว่าคนที่รอรอคนรักอยู่นะครับมีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้แต่สำหรับคนที่อยู่ด้วยกันก็ต้องใจเย็นๆนะครับให้ ผ่านอุปสรรคในช่วงเดือน มีนาคมนี้ให้ได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของอุปสรรคเรื่องแนวทางการแก้ไข มีอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับเรื่องของแนวทาง มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในส่วนนี้คือหกเหรียญนะครับเรื่องของการเงินนะครับมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เรื่องของการเงินนะครับ สำหรับท่านที่รอเงินก็มีโอกาสจะได้รับเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยแต่ว่าจุดหนึ่งของการเงินคือว่าได้มาจ่ายไปนะครับได้มาแล้วจ่ายออกไปไม่ว่าจะในรูปแบบไหนแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นหรือไม่ก็สร้างบุญสร้างกุศลเป็นสะพานของการกุศลเป็นสะพานของการเงินในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเดอะฟูลนะครับเป็นบรรยากาศของการเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวกิจกรรมเสริมความร่าเริงความสนุกสนานทำอะไรตามแต่ใจตัวเองด้วยนะครับงานก็อาจจะเป็นงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ที่เด่นเข้ามาด้วยนะครับส่วนประเด็นความรักก็อย่างที่บอกยังไม่ลงตัวบางทีก็มีการเปลี่ยนแปลงแยกย้ายกันไปคนละทางนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามในทิศทางชีวิตนะครับเป็นราชาถ้วยนะครับนี่ก็เรื่องของอารมณ์จิตใจจะเหมือนอยู่ท่ามกลางมรสุมเหมือนอยู่ท่ามกลางทะเลที่มองหาฝั่งไม่เจอนะครับก็ต้องอดทนรอคอยแม้ว่าอาจจะริบหรี่ในการที่จะมองหาโอกาสที่จะสมหวังนะครับในเรื่องของความรักด้วยในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะครับก็ต้องอดทนใจเย็นๆให้เวลามันผ่านพ้นไปก่อนแล้วท่านจะมีโอกาสที่ดีขึ้นนะครับอย่าเพิ่งไปฝืนทำอะไรตามใจตัวเองจนเกินไปนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์แนวทางชีวิตเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับเป็นสิบถ้วยนะครับ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงประสบความสำเร็จได้การงานดีขึ้นการเงินดีเยี่ยมนะครับนี่คือโอกาสที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับมีความสมบูรณ์นะครับมีงานมีกิจกรรมมีความสนุกสนานเข้ามาเรื่องความรักที่รอค่อยเป็นค่อยไปแล้วมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับคือทิศทางชีวิตโอกาสยังเปิดกว้างสำหรับคนที่มีความมานะมีความพยายามและก็อดทนต่อการรอคอยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีพิจิกในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับแล้วก็เริ่มต้นได้ดีด้วยมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจในเส้นทางของการงานนะครับค่อยๆเคลื่อนไหวค่อยๆเปลี่ยนแปลงเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงเชื่อมโยงไปถึงรายรับรายได้การเงินก็จะตามเข้ามามีรายรับมาจากหลายทางรวมทั้งเรื่องของ อาชีพเสริมอาชีพพิเศษอาชีพอิสระที่จะทำให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของการเงินก็จะเป็นที่มาของรายได้เพิ่มขึ้นนะครับเรื่องของความรักค่อนข้างมีปัญหานะครับไม่ว่าจะในรูปแบบไหนอย่างไร ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงเปลี่ยนแปลงรวดเร็วนะครับหรือมันก็เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันไม่อยากให้เกิดก็มีโอกาสที่จะพบเจอต้องระมัดระวังนะครับใจเย็นๆมีเหตุมีผลในเรื่องของความรักครอบครัวในช่วงเดือนมีนาคมนะครับส่วนแนวทางโอกาสนะครับโอกาสของการเงินนะครับสุภาพสตรีชาว ราศีพิจิกจะเด่นในเรื่องของการสร้างรายได้มั่นคงเชื่อมั่นในตัวเองได้นะครับและก็เรื่องของโอกาสความรักใครที่รอคอยคนรักอยู่นานๆมีโอกาสจะกลับคืนมานะครับเข้าใจซึ่งกันและกันได้เพราะฉะนั้นใครที่กำลังขัดแย้งถกเถียงกันอยู่หรือว่าทะเลาะกันอยู่ก็ต้องใจเย็นๆนะครับให้เวลามันผ่านไปแล้วก็อะไรเย็นลงก่อนค่อยเริ่มต้นคุยกันใหม่ก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับการเงินมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะได้มาจ่ายไปแบ่งปันช่วยเหลือคนนั้นคนนี้มีการเดินทางมีการพักผ่อนมีกิจกรรมเสริมตลอดในช่วงนี้นะครับและจะมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงมีความรุ่งเรืองในสิ่งที่รอนะครับพี่น้องที่เกิดใน ราศีพิจิกครับ เอาละครับหมอฮักพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีพิจิกในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดเหมาะที่สุดไปปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่นะครับ และสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักก็แอดไลน์เข้ามานะครับจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ เอาละครับทีนี้หมอฮักลาไปก่อนขอให้ทุกท่านชาวราศีพิจิกจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขมีความสมหวังมีความรุ่งเรืองมั่นคงร่ำรวยทุกท่านทุกคนและความรักก็ขอให้ดีงามเข้าใจซึ่งกันและกันสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ